แบร์นาโด้ ซิลวา บอกใบ้อำลาเรือใบสีฟ้า แบร์นาโด้ ซิลวากองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกใบ้ถึงการอำลาถิ่นเรือใบสีฟ้า ล่าสุด เกมที่เรือใบสีฟ้าคว้าชัยชนะเหนือบอร์นมัธ 4-0 แบร์นาโด้ ซิลวาได้กลายเป็นตัวสำรองเท่านั้น ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าเขาจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงตลาดนักเตะนี้ ทั้งนี้ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสรายนี้เข้ามาร่วมทีมแมนซิตี้ ภาพของเขาคือนักเตะตัวหลักของแมนซิตี้ และพาทีมร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 4 สมัยจาก 5 ปีหลังสุด อย่างไรก็ตาม มีข่าวออกมาว่าบาร์เซโลนาต้องการคว้าตัวซิลวา พร้อมกันนี้นักเตะก็อยากย้ายไปลาลีกา แต่ด้วยแมนซิตี้ตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่ 80 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นราคาที่สูงจนทีมจากคาตาลันไม่สามารถจ่ายได้ จากรายงานข่าวระบุว่า เป๊ปผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยอมรับว่าไม่รู้อนาคตของซิลวาจะไปอยู่ที่ไหนเมื่อตลาดนักเตะปิดตัวลง ซึ่งในช่วงบ่ายหลังจบเกมล่าสุด ซิลวาเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายที่เดินออกนอกสนาม แฟนบอลได้ปรบมือให้ทั้ง4อัฒจันทร์ หลังจากนั้นได้มอบเสื้อให้กับแฟนบอลในครึ่งชั่วโมงสุดท้าย และพวกเขาได้ร้องเพลงให้กับนักเตะ นี่คือสัญญาณบอกใบ้ว่า แข้งรายนี้กำลังจะลาทีมรักอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความหมางเมินจากผู้จัดการทีม